ชั้นของเรานะคะอยู่ห้องชั้น 2 นะคะ มีอะไรให้เราบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือเดินเข้ามาหน้าห้องนะคะ ก็จะมีตู้ให้นะคะ 1 ใบนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นค่ะ พร้อมน้ำนะคะ อีก 4 ขวดนะคะ ห้องนี้นะคะนอนได้ 2 ท่านนะคะ ก็คือมีน้ำ 4 ขวด มีกระจกให้นะคะ นี่ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ แล้วก็มีไฟหัวเตียงให้ด้วยนะคะ นี่ 2 ดวงนะคะ สวยงามค่ะ มีทีวีให้ 1 เครื่องนะคะ รีโมทแอร์ค่ะ มีให้ปรับนะคะ แล้วก็มีรีโมททีวีค่ะ ลิ้นชัก อ๋อ ดึงได้บานพับ 1 อันนะคะ เป็นลิ้นชักดึงได้ อันนี้ดึงได้ไหม ไม่ได้นะคะ <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมีแก้วน้ำให้ 2 ใบนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้เรียบร้อยนะคะ โถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ มีทั้งอ่างเป็น bathtub นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น rain shower อ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็น shower เฉยๆนะคะ ข้างนอกนี้นะคะ ก็คือถ้าเปิดมูลี่ก็คือจะเจอทะเลเลยค่ะ มีน้ำยาสระผม มีแชมพู มี conditioner ให้นะคะ พร้อมมากค่ะ นี่นะคะ นอกจากจะมีโต๊ะให้เรา 1 ตัวนะคะ พร้อมเก้าอี้นะคะ บนโต๊ะนั้นก็มีน้ำร้อนนะคะ มีโอวัลติน มีกาแฟนะคะ มีเซตอาหารให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีไอศครีมด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือไดร์เป่าผมค่ะ โอ้ ดีใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ จบการรีวิวค่ะ ส่วนวิวนี้นะคะก็จะเป็นวิวตอนเช้าค่ะ ที่เราตื่นมาตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้านะคะ มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ เป็นตามสั่งแต่ว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ ก็จะมีพวกไข่ดาว อเมริกันบุฟเฟ่ ข้าวต้มกุ้งอย่างเงี้ยค่ะ วิวดีมากค่ะ ตอนเช้านะคะก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายค่ะ อยู่แถวๆนี้ ส่วนทางด้านขวามือของโรงแรมนะคะ ก็จะมีฟู้ดทรัคค่ะ เดินไปอีกประมาณสัก 300 เมตรได้ค่ะ อากาศดีมากวันนี้ ตอนนี้เราขึ้นมาบนชั้น 4 นะคะ และนี่ก็คือวิวค่ะ สวยมาก